เมนไหมเป่าคอมเมนต์เบิ้งได้ยังกินข้าว
ว่าคอมเมนต์ว่าเป็นเป็นลาว
บ่เว้าสปองเว้าได้อยู่เด้อพี่น้องสปองบ่ยอมเว้า หมดไหน
เมื่อมันบ้าน
หมดมันบ้านไอ้ บ้านไอ้สิบาย
เขาเพียง
อืม
ตำข้าวปุ้น
อืม บ้านมันมา สปองสิตัวเลย
เดี๋ยวนะ
นั่งกินโซ่ในนี่บ่ สวัสดี สวัสดีเดี๋ยวเราไม่เอาบองปูนกรุบกรุบคนเนี้ยมื้อนี้เลิกงานแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วเพิ่งเลิกงานมาฮอดเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ใส่ สุดฟอร์มเนาะสิพยายามอันเอาสุดฟอร์มออกเนาะแล้วก็สิ เปลี่ยนเสื้อเนาะมื้อนี้มานั่งส่วนพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเนาะส่วนพี่น้องกินนั่นล่ะจักสิได้อีหยังกินล่ะก็สิเป็นเมนูเก่าๆเนาะก็จะเพิ่มอันเบื่อกันเด้อ สวัสดีสปอง
สบายดี
เจลอาไว้วันออยสิบาย
มื้อนี้บ่ตำซั่วจ้ามื้อนี้ตำซั่ว
บ่เป่าคอมเมนต์ไหมเป่าคอมเมนต์เบิ่งได้ยังกินข้าว
ว่าคอมเมนต์ว่าเป็นเป็นลาว
บ่เว้าสปองเว้าได้อยู่เด้อพี่น้องสปองบ่ยอมเว้า หมดไหน
เมื่อมันบ้าน
หมดมันบ้านไอ้ บ้านไอ้สิบาย
บ่เว้าว่าบ่เป็นเลย
อ่ะลองเว้าดูค่ะ
บ่เป็น ตำถั่วตำถั่วไม่ใช่ตำถั่วเนาะเอียงนะตำซั่วตำซั่วนะ
บ่บ้านอ้อยสิบาย เว้าภาษาเขมรเบิ่ง
บ่ได้ภาษาเขมรซองเบิ่งเนี่ยอยากรู้ว่าอีหยังอยู่ในครก
ลองเบิ่งโอ้ยสปองให้ซองเบิ่ง
ส่องครกดูนะจ๊ะนี่
<laughs> สปองตำตำบักทั่วให้กิน
แม่นตำมักถั่วมื้อนี้สิตำซั่วเนาะมักถั่วเป็น ของเคียง
อืม
สิตำข้าวปุ้นเนาะสู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปซิมเบิ่งดูค่ะ
อุ้ยคือแห้งแท้
อืม
เป็นยังไง แซ่บบ่
อืมแซ่บ เดี๋ยวซิมอีกอันหนึ่ง อ่ะ เฮ็ดอย่างนั้น ขนมจ
ข้าวีปุ้นข้าวปุ้น
น ซั่วข้าวปุ้นแล้ว
ซั่วข้าวปุ้นนะ อันนี้ต้องแบบข้าวปุ้นเฮาออกมาจากตู้เย็นแล้วมันจะแข็งหน่อยจักหน่อย
แข็งเป็นยังคือแข็ง
<laughs> มาจากตู้เย็น
<laughs>
เอาไว้ข้างนอกอย่ามันเสียเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนร้อนเนาะ
ซื้อมาไว้ในตู้เย็นเนาะมีหยังกินก็กิน
ต้อง ซาวน้ำเนี่ยจักหน่อยเนาะบ่ให้ข้าวปุ้นมันติดจานเนาะ
ซาวน้ำได้มันบ่นี่
ซาวแล้ว
โอ้ยข้าวปุ้นคือขาวแถมมัน
มันอยู่ในกล่องดอกมันขาว
แมนบ่
จริง
จะจะจะ
จะซั่วแล้วนะซั่วแล้วนะ
อืมโอ้ย มีไฟยาน้ำข่อยอยู่บ่เนาะ
เริ่มดำแล้วบ่มัน
อืม ตัว ใส่ปลาแดกอีกก็ได้เด้อ
ยังดำบ่พอมันบ่
อืม
ใส่ปลาแดกอีกมันสิเค็มไหม
เข้มดอกมาใส่น้ำจีนลายอยู่
ชิมเบิ่งก่อนบ่
อืม
เดี๋ยวจังน้อยย้านบ่พอปลาแดกสิวะ มันดำแล้วนะ
อืม
มันจั่งใดหน้าตา พอใส่ได้บ่
อืม
อ้าวสิให้ชิมเบิ่งว่าจ้า
สิมาซิม ซิมก่อน
ชิมลองเบิ่ง
เห็นแล้วเนาะหน้าตามันเนาะ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อืม
เป็นจั่งใด
ชิมคำไหนว่ามันใส่กะปิ
อุ้ยหูอีก
ใส่กะปิมันก็เลยรสชาติประมาณนี้แต่ว่า คือมันขาดอย่างเนี่ยใส่ ใส่ปลาแดกอีกน้อยหนึ่งนะ
แม่นบ่
อืม
ใส่เนาะปลาแดกข้อย
ปลาแดกเจ้าว่าแม่นเบิดแล้วบ่เดี๋ยวเมื่อบ้านน้องสั่งสั่งเขาอีกนั่น สิพามากินยั่วๆมันเนี่ย โอ้ยพอแล้ว เล็กหน่อยมาหรือยังเนาะ
ต้องถามดู สิ
แซ่บอยู่เด้อ จ้ะ เติมปลาแดกลงไปเลย
จะปิดท้ายแล้วนะ
อืม
จะปิดท้ายแล้ว
อืม
ไปเลยนะขนมจีนนะ
อืม ร้านกับท่านมาเลยเนาะ
เลิกแล้วมั้งน่าจะรอรถเมล์อยู่ไป
ปกใบเก่ากับสากใบเก่าห้องบอนเก่า แล้วก็คน
ผู้เก่า
คนต่ำผู้เก่า แต่ว่าเด็กหน่อยพระท่านได้เลิกมั้งเนี่ย ได้ได้กินก่อนแล้วค่อยตำมาใหม่ก็ได้เนาะเดี๋ยวจะปรุงให้ใหม่ โอ้ ซาปองสิจวดเลยเด้
เดี๋ยวนะ ต้องคุย อ่า เทแล้วนะ อืมแซ่บอย่าว่าบ่แซ่บเด้อ
อืมรอบนี้แซ่บมาใส่กะปินะ สีสันใส่ได้เลยมีผักบอกมัน
อืม
อืม
นัวเลิศ
อืม จะว่าจังสันจังสีเด้อ จักสิทำลายไผบนนอนนี่เนาะ
เป็นจั่งใดสีสัน
อืม สีสันได้เลยล่ะมาเด้อผู้ใดสิมากินดึกๆนำกัน ยั่วๆจ้า
ไว้ไว้ยังนี่บ่เห็น
นู่นน่ะ หาผักมาใส่ เคียงเคียง
นี่นะจ๊ะ ผักจ้าผัก
เอาพริกกัดน้ำบ่
ฮะ อยากได้หมกปีกอีกบ่ได้
มีหยังกินมานี่ โอ้ย ได้ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
ซองไม้ กินผลไม้เนาะ
อ๋อไม่สบายก็มีอันนี้อีก
อืม มีหยัง
แก้เผ็ดเลย
อืมร้านมาท่านมานั่นนี่ จักร้านบ่ท่านได้มาเด้อนี่เนาะ
มีขิงด้วยนะ
อืม
อ่า กินเข้าไป เอาลูกโดดเนี่ย
ลูกโดดก็มี มีปิ้งไก่
เอาขันยานบ่เผ็ด อืม อู้ก็แถมมาพริกหลายแท้
<laughs> แต่แซ่บเนาะ ใช่
แซ่บคือคนตำ
นี่ผัก ยั่วๆภายในเลย โอ้กล่องก็ สัตว์เป็นตะอยากอยู่บ่พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้แน่เด้อสิมาส่วนกินยามเดิมอันนี้ หน้าตาผู้ตำจ้า <laughs> ไปเด้อ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อ
ไปไปแซ่บบ่แซ่บน้ำสาวลาวบ่ มื้อนี้สาวลาวก็ตำให้กิน คือเก่า เนาะ เมื่อกี้ก็สาวปองอ่างไปแล้ว อ้างอ้างอ้าง เขาสินั่งกินจังใดหนึ่งนั่งกินโซ่แน่นี่บ่ น้ำยั่วๆจ้าโอ้ยน้ำก็คือบ่เห็นนี่นะ ผู้ใดมากินได้สิซิมให้เบิ่งเนาะเมื่อกี้ซิมให้เบิ่งนะ อืม อืม ถือว่าอร่อยนะ มา อุ้ยนึกว่ามีบกหอยบ่แมน ขนมจีนยั่วๆจ้า ตำเอง อืม กินผู้เดียว ให้ไพ่กินน้ำตกผู้ใดมาจัง ลูกร้านมาจังให้เขาตำมาใหม่อันนี้ของรัดจัง มาเด้อมาเด้อจะปองตำให้รัดจังกิน อืมอืมอืม อืมคือนางกินโซ่มัน อืม อืม แซ่บ พาไม่เมื่อสวงเลย หลังจากที่มามันกับงานมาเนาะ ตอนนี้ อาจารย์คิดว่ามันเริ่มสวงแล้ว สีพริกก็มี ลูกโดดก็มี แซ่บนะบ่แซ่บ กินผู้เดียวบ่เอิ้นไผ ผู้ใดอยากกินมากินน้ำซาปองเด้อให้ซาปองตำให้กิน อืมคือว่ารสชาติ แซ่บก็ไปซื้อกันเด้อ อืม มา เดี๋ยวน้องออมมาจัง ให้น้องออมตำไหม ให้สปองตำให้น้องออมไหมเนาะ อันนี้ว่ารักจังขอจวดเด้อ อืม แซ่บ ใส่กรอกตั้งแต่จักโมงปะนี่ <laughs> อืม มาเด้อ อย่าว่าบ่ส่วนเด้ อืม
เอาอะไรไหมพี่เด็กอยู่เซเว่น
เอา เป๊ปซี่ ก็ไม่อย่างแบบ เอากินนั่น ร้านสิมาก่อน เด้อเพชร อืม ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อสาวปอง อืม กินยำไทยก็แซ่บ อืม ก็แซ่บ
ไม่เอานะ
หาแนวมาแก้เผ็ดเนี่ย อืม เผ็ด อืม อืมแซ่บ นี่ละ กินร่มเนี่ย กินบ่ทาร้านเด้อบัดนี้ มาหอดก่อนกินก่อน สวดซัว เฮ้ยแซ่บไปเลย บ่ได้มักอะ ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ รัตจังเด้อสาวเขมรผู้ไกลบ้านผู้นี้เนาะเลิกมายามดึกๆก็บ่มีหยังดอก กิน ถ้าบ่กินก็เมื่อยเนาะก็ยังอายๆแล้วว่าบ่กินก็เมื่อย เหตุงานมาเนาะเมื่อยๆมากก็ต้องหากินดึกส่ำใดก็ต้องกินเนาะ กินก็มีหยังก็ส่วนหลายก็สิ ซั่วขนมจีนเนาะตำข้าวปุ้นเนาะมากินเนาะ ผู้ใดอยากกินก็ลองไปตำ กินโอ้ยแท่งตาซะดอกนี่ อืม มันแซ่บมันดี แล้วก็ให้มันดึกๆกะ หาเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะ ทำกินเอง ซื้อข้าวไร้กับบดีมันแพง มันไปตลาด ไปตลาดก็ซื้อน้ำจีนมาไว้เท่าละแพ็คเนาะแพ็คละสิบสามบาทเนาะ อยู่นี่ตลาดหนึ่งแพ็คหนึ่ง อาสิครึ่งครึ่งกิโลเนาะ ครึ่งกิโลเนาะก็มาซื้อมาตำทีหนึ่งก็ได้หลายสิบสามบาทเนาะ พริกยังเขาก็มีอยู่แล้วเนาะเขาซื้อเท่าหนึ่งก็ได้หลายเทื่อที่ซาปองเราไปซื้อมื้อนั้นเนาะมะเขือเทศ ใส่พวกหลายๆเนี่ยใส่ได้เต็มที่เนาะ ไป แซ่บนัวๆผู้ใดมักก็ คือเก่าเนาะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้รัตจังเดือนเด้อสาวผู้หายเนาะผู้ไก่บ้านมาหารับจ้างอยู่ไทยกรุงเทพเนาะ ลูกสาวลูกสาวลาสาวเขมรเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อสิบนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละ จะไปกินแบบยามพี่น้องน้ำลาย เนี่ยก่อน อืม บ๊ายบาย